สวัสดีครับผมครับ อยู่กับช่องบ่าวเอ็กบ้านนาครับผม มาครับผม วันนี้พามาดูหน่อไม้ครับผมเนาะ อยู่ข้างบ้านครับผม กอใหญ่มากครับผมนี่ <coughs> ดูครับผม ปื๊ดโถ่ สุดยอดครับ หน่อไม้ครับผม ดูฝั่งนี้ เดินดูหมดทุกฝั่งเลยครับผม ดูครับผม เยอะมากครับผม นี่ อยู่ข้างบนก็มีแล้วครับผม นี่สูงแล้วครับผม นี่ สูงหมดแล้วครับผม ไม่ค่อยได้กิน อยู่ข้างในก็มีครับผมนี่ นี่ครับผม อยู่ข้างในก็มี โอ้ เยอะมากครับผมนี่ นี่ แล้วก็อยู่ฝั่งนี้ครับผมนี่ หลายคักอยู่ครับผม กำลังขึ้นก็มีครับผม เดินชมป่าหน่อไม้ มีกอเดียวนี่แหละครับผมนี่ ป๊าดโถ งามคักครับผม อันนี้ก็เขาเรียกว่าแหนงเนาะ ใช่ไหม ขอบคุณครับผม แต่แหนงเพิ่นก็ใหญ่ว่าซั่นแหละ ข้างล่างก็กำลังเกิด มีอีกบ่น้อนี่เนาะ โอ้ พี้เด้ครับผม กำลังเกิดครับผม นี่ นี่ นี่ครับผม แล้วก็อยู่นี่ครับผมนี่ อยู่ข้างในครับผมนี่ ข้างใน งามนะครับเนาะ ยอดคักว่ะ เอาครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับบ่าวเอ็กบ้านนาด้วยครับผม ขอบคุณครับผมที่ติดตามครับ